สองสามสามเกิดค <Aqui. S 3> <c oughs> ุ้นแล้วเหอคุนแล้วอันนี้ได้เดียวช่ไหมเลอัะอ่ะสอีไไลสสี่โอ้ตังอดกีไลเอ้เมื่อกี้ผมยึบหนึ่งสองแม่กูลานเลยนะทกค นะมุดไปขึนได้ไหมมัแปะถ้าได้ดีทางนี้ได้ไหมเงนบนทีมัไม่ๆไม่มีสควอชอัไม่ยี้กอดไม่ยิ้อ้โเฮียอีกอนไรเนาะเอาขาเอาขาอ้ขาเด็กเอาขาเอาขาเฮ้ยดีปะยิ้ม เฮ้ยเฮลอยอะไรเนี่ยเฮ้ยมามามาดิมาดิมี่มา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 มมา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 มมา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 ม